เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุม หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ แล้วน้องท่านนี้เป็นนายดาบ เป็นดาบตำรวจนะครับสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน ตอนเลือกตั้งเขาจะจัดทั้งภูธร ทั้งภูธรทั้งตชดออกไปคุมนะครับส่วนใหญ่ก็จะหน่วยละคน คนหนึ่งสองคน แล้วก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองมาคนหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แล้วแต่กกต.เขาจะ ขอความร่วมมือมานะครับขอความร่วมมือมา ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้เนี่ย ไอ้สจนี่เข้าไป ตามข่าวนะครับเข้าไปลงคะแนนเลือกตั้งแล้วคงจะ ให้ผู้ติดตามลูกน้อง ถ่ายภาพตชดเขาเห็นว่ามันผิด มันผิด กฎหมายนะครับผิดกฎหมายเขาก็ไปห้าม นะครับไปห้าม ปรากฏว่า นักการเมืองท่านนี้ไม่พอใจ ไม่พอใจนะครับ ก็คงไประบายอารมณ์ให้กับลูกน้องฟัง ไอ้ลูกน้องก็ นายว่าขี้ข้าพลอยนะครับ ยกพวกกันมาเลยหกคนเจ็ดคนนั่งรถ มา มาลุมทำร้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งทั้งที่ แต่งเครื่องแบบ เต็มยศ และเขาปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผมจะบอกให้นะครับเรื่องนี้ ถ้ามองทั่วๆไป มันเป็นเรื่องทำร้ายร่างกาย แต่ว่า ความชิบหายเกิดกับครอบครัวและตระกูลมึงแล้วไอ้หนู นะครับความชิบหายและ ความเสื่อมเสียเกิดกับตระกูลเองอย่างที่เป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยนะสจท่านนี้นะ คนเป็นพ่อเนี่ยนอนตีนก่ายหน้าผากเลยนะครับ หนูเรื่องนี้หนูจะได้รับการสั่งสอน อย่างเจ็บปวดที่สุด เพราะว่าตำรวจเขายอมไม่ได้เขาถือว่า ถ้าหนูไม่เคารพกฎหมายขนาดตำรวจแต่งเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไม่ได้ไปเมาเหล้ามีเรื่องในผับในเธค หนูยกพวกไปลุมกระทืบตำรวจเนี่ย หนูนำความชิบหายมาสู่ครอบครัวและตระกูลเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า จะมีความ ชิบหายเข้ามาในตระกูลหนูอย่างไร หนึ่ง จะเป็นตราบาปหนูไปตลอดชีวิตเลยว่า ไอ้แบรนด์คำพูดว่ามึงรู้จักกูไหม นะครับ จะเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตการ ทำงานการเมือง ของคุณเลย สอง ขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะตาย ที่เรวัตขอบคุณตายนะ เรื่องนี้ที่จริงมันไม่ต้องถึงตายหรอกมันแค่ผู้บังคับการแค่ผู้กำกับการสถานีตำรวจนั้น ก็พอเพราะว่าไอ้คนก่อเหตุมันแค่สจ นะครับแค่ผู้กำกับก็พอ ผู้บังคับการ หรือขึ้นไปก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า แต่นี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกกิติรัตน์พันเพชรสั่งไปเลยว่าให้ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด